งดทานข้าวหนึ่งวันนั่นเองนะคะ จะเก็บไว้กินวันหลังนะคะ วันนี้เราทานไม่ได้แต่วันหลังเราทานได้ เป็นไงล่ะ challenge กินแป้งไม่ได้ตากล้องไม้นะคะ ก็อยากกินแพนเค้กใช่ไหมไม้ก็เลยแบบคือไม้กินน้ำจิ้มหมดแบบรอบที่สองรอบที่สามแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนไมค์เลิฟเองนะคะ วันนี้นะคะไมค์ก็จะมาทำ challenge กินกันอีกแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับ challenge ในวันนี้นะคะ จะไม่ใช่ challenge ที่กินธรรมดาหรือ vlog ทั่วไปเหมือนที่ไมค์เคยทำนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไมค์จะมาทำงดทานข้าวหนึ่งวันนั่นเองนะคะ งดทานข้าวในที่นี้ก็คือไม่ใช่หมายถึงว่าอดอาหารทั้งวันนะคะ แต่ว่าไมค์จะกินทุกอย่างนะคะ ที่ไม่ใช่ carbo ไม่ใช่แป้งแล้วก็ไม่ใช่ข้าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ก็ไม่นับนะคะ แต่ว่าสามารถกินเป็นน้ำตาลในขนมได้เนาะ แต่ว่าจะไม่กินข้าวนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไมค์เนี่ยเป็นคนที่ชอบทาน carbo มากๆนะคะ โดยเฉพาะขนมปังอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบวันเนี้ยมางดทั้งวันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ก็อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยไปพร้อมๆกับไมค์นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็จะไม่ทำ challenge ที่บ้านนะคะ แต่ว่าไมค์จะไปหาของกินที่เซ็นทรัลกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ สิบโมงแล้วนะคะ แล้วไมค์คาดว่าถ้าถึงเซ็นทรัลเนี่ยก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะ ไมค์ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไมค์จะไปเริ่มทานข้าวเช้าที่เซ็นทรัลทีเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นตอนนี้ไมค์ก็ขอตัวเดินทางไปที่เซ็นทรัลก่อนเนาะ ไว้มาถึงเซ็นทรัลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้นะคะไมค์ก็ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา อีกหกนาทีสิบเอ็ดโมงนะคะ ซึ่งข้าวเช้าของเรานะคะ ก็คิดไว้ว่าจะไปกินบาร์บีคอนกันเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถกินแป้งได้ใช่ไหม ซึ่งจริงๆอยากกินซิตเลอร์นะคะ แต่ว่าถ้าไปซิตเลอร์อะอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ไง แต่ว่าแบบแฮมเบอร์เกอร์ก็กินไม่ได้นะคะ ก็เลยไปบาร์บีคอนดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปบาร์บีคอนกัน เพราะว่าบาร์บีคอนอยู่ตรงนี้แหละ จะบอกว่าร้านนี้ก็คือเป็นร้านขายขนมปังนะคะ ทุกคนแล้วน่ากินมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่กินไม่ได้เศร้าจัง สั่งอันนี้ไปแล้วนะคะหนึ่งอันเนาะ ก็คือเป็นเนื้อเต็มๆเลยนะคะ ก็คือที่มาเนี่ยเพราะว่าอยากกินเนื้อนะคะ ทุกคน ก็คือตั้งใจไว้แล้วไงคิดว่าดีแล้วอ่ะ นี่นะคะเบคอนที่สั่งหลังๆยังไม่มาแต่ว่าเบคอนมาแล้วนะคะ ก็จะกินเบคอนก่อนเพราะว่าหิวมาก นี่นะ งดคาร์โบใช่ว่าจะไม่อ้วนนะคะทุกคน คือน้ำมันเยอะมาก นะคะได้แล้ว ในที่สุดก็ได้กินแล้วนะคะ แต่จะเป็นแบบหมูเนื้อคือมันเยอะมาก คืออ้วนมากๆนั่นเองนะคะ อย่างน้อยเราก็มีผักนะคะทุกคนกินให้มันดูดีเฉยๆนะคะ กินเป็นธรรมเนียม ไม่ว่ามันจะไม่ได้อ้วนเพราะว่าหมูหรือเนื้อนะคะแต่ว่าจะอ้วนเพราะน้ำจิ้มนะคะทุกคนคือไม่กินน้ำจิ้มหมดแบบรอบที่สองรอบที่สามแล้วอ่ะคือเติมหลายรอบมากนะคะ แล้วก็ต่อมาเราจะมากินไก่กันนะคะนี่นะคะทุกคนมันเป็นไก่แต่ว่ากินเลยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไก่ชุบแป้งทอดนะคะเราจะต้องแกะแป้งมันออกก่อนอันนี้จะเป็นแป้ง คือมันจะเป็นส่วนหนังนั่นแหละเนาะแล้วก็เอาแต่ตัวเนื้อไก่ข้างในมานะคะ อุ้ยคีบไม่ขึ้น นี่นะคะมีแต่ไก่แล้ว ซึ่งแบบจะบอกว่ามาเป็นคนที่ชอบกินหนังไก่มากๆนะคะเป็นคนชอบกินของมันทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับแป้งแล้วก็ของอ้วนนะคะซึ่งวันนี้เรากินไม่ได้ อืมอร่อย ถ้ามีแป้งน่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนร้านไปหาขนมของกินกันแล้วเนาะเพราะว่าเรามีของคาวแล้วนะคะเราก็ต้องมีของหวานต่อนั่นเองนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราย้ายร้านกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาขอตัวไปเก็บตังค์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะตอนนี้นะคะไปก็ว้ามาที่ร้านแพนเค้กนะคะทุกคนเป็นไงล่ะ challenge กินแป้งไม่ได้แต่ว่าจะมากินแพนเค้กนะคะด้วยความที่ตากล้องไม้นะคะก็อยากกินแพนเค้กใช่ไหมไม้ก็เลยแบบโอเคนะคะแต่ไม้ก็สั่งแพนเค้กมานะแต่ว่าจะกินตรงส่วนพวกแบบแอลมอนด์ไอศครีมเอานะคะส่วนแพนเค้กก็ยกให้ตากล้องต่อนะคะไม่ได้ทำ challenge นี้เลยเอาจริง มันแบบห้ามของชอบไม้หมดเลยนะคะไม่งั้นแบบวันนี้มันก็จะเป็นวันที่กินเยอะมากๆนะคะเพราะว่าของชอบไม้แบบเยอะมากเลยที่เนี่ยตอนนี้ก็นั่งรอแพนเค้กมานะคะไว้เดี๋ยวแพนเค้กมาแล้วเดี๋ยวไม้จะถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าสั่งมาสองอันใช่ไหมมีของตากล้องอันนึงแล้วก็ของไม้อันนึงนะคะของตากล้องมาแล้วนะคะแล้วก็จะมารีวิวของตากล้องก่อนนะคะเป็นอะไรนะทีรามิสุใช่ไหมน่ากินมากเลยกลิ่นหอมมากแล้วก็มีน้องวิปครีมแสนอ้วนนะคะแล้วก็มีน้องไอติมแสนอ้วนเหมือนกันนะคะของไม้ก็มีไอติมเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ของไม้ไม่เอาวิปครีมนะคะเพราะว่าอ้วนเกินไปเนาะเพราะเรากินแพนเค้กไม่ได้ใช่ไหมเรากินได้แต่วิปครีมแล้วก็ไอติมนะคะแต่เราจะไม่เอาวิปครีม และในเมื่อของไม้ไม่มีวิปครีมนะคะไม้ก็จะมาขโมยวิปครีมตากล้องกินสักคำหนึ่งนะคะ อือหือ คำเดียวรำลึกได้ถึงความอ้วนที่จะมาเยือนนะคะทุกคน กินสักนิดนึงแล้วกัน โอเคค่ะของไม้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวของไม้ต่อกันดีกว่านี่นะคะของไม้มาแบบเรียบๆนะคะเพราะว่าเรากินแป้งแพนเค้กไม่ได้ใช่ไหมจะมีแต่แพนเค้กชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็หลักๆคือจะมากินไอติมกับอัลมอนด์นะคะ นี่นะคะไอติมวานิลา อร่อยก็อร่อยดี จะอร่อยกว่านี้ถ้ามีแพนเค้ก วิแต่ว่ากินกับอัลมอนด์อร่อยมาก กินแค่ไอติมก็ไม่แย่นะคะทุกคน อร่อยดี บอกใจตัวเองหนู ของไม้หมดแล้วนะคะหมายถึงไอติมนะคะที่หมดแล้ว เดี๋ยวต่อมานะคะ ก็จะไปเดินเผาผลาญสักนิดนึงเนาะแล้วก็หาของกินต่อไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกอ้วนแต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกอิ่มนะคะแค่รู้สึกอ้วนเฉยๆถือว่าวันนี้เป็นวัน cheat day เนาะทุกคนพอปิดเทอมเราจะลดน้ำหนักจริงจังนะคะ ให้แบบสัปดาห์หนึ่ง cheat day สักครั้งหนึ่งไม่เป็นไรหรอกโอเคค่ะ ไว้ถ้าไม่เจอร้านอาหารที่จะกินต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันเนาะว่าจะมาซื้ออะไรกินต่อเนาะเพราะว่าตอนนี้จะขอเดินเผาผลาญสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ารู้สึกผิดกับตัวเองเฉยๆ พักจากของกินนะคะ มาดูไฮไลท์นิดนึงเนาะเพราะว่าไฮไลท์ที่ใช้เอาหมดแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวขอตัวไปหาซื้อพวกไฮไลท์กับอุปกรณ์เครื่องเขียนนิดนึงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ของกินต่ออีกรอบนึงนะคะ challenge เราก็ยังไม่จบนะคะทุกคนนี่นะคะ สิ่งที่มาต้องการแล้วเราก็เจอสิ่งสิ่งนี้นะคะ คือมันเป็นปากกาที่เหมือนสกูชี่มากทุกคนดู อันนี้คือว้าวจริง คือไม่คิดว่าแบบปากกามันจะพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคิดตังกันเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาของกินกันต่อนะคะ นี่นะคะเป็นเคฟนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไม่กินแป้งแต่ทำไมสั่งเคฟใช่ไหม มันจะกินไส้นะคะ แล้วก็หน้าที่ของตากล้องต่อนะคะ
หน้าที่ของตากล้องต่อ
อันนี้สั่งมาเป็นไส้กรอกแฮมชีสนะคะ ตอนแรกจะสั่งแค่แฮมชีสแต่ว่าราคามาเท่ากับเพิ่มไส้กรอกด้วย ก็เลยเอาไส้กรอกมาด้วยเนาะ นี่เราชีสยืด
เป็นเครปที่เหมือนแบบ สั่งไส้กรอกกินอะไรแบบเนี้ย คือจริงๆอ่ะ อยากกินชีสแบบหาร้านชีสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีแต่ชีสบอลอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันมีแป้งใช่ไหมก็เลย กินนี่ก็ได้ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าที่ผ่านมาก็คือไปซื้อขนมมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชีสเค้กนะคะ ซึ่งด้านล่างอ่ะมันจะมีแป้งเป็น crumble นะ แต่ว่าถ้ากินวันนี้ก็คือกะว่าจะกินแต่ตัวชีสเค้กนะคะ ส่วน crumble ก็คือยังไม่ได้กิน ส่วนอีกอันนึงที่เป็นชีสเค้กเลยก็เลยกะว่าแบบจะเก็บไปกินวันหลังนะคะ วันนี้เราทานไม่ได้แต่วันหลังเราทานได้นะคะ
ดูอนาถเนาะซื้อเครปมาแต่ว่ากินแป้งไม่ได้กินได้แต่ไส้นะคะ
ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะคะไมค์ก็วามาร้านสเต็กแถวบ้านเนาะ ก็จะได้มาทานข้าวเย็นกันนะคะ ก็คือมื้อเย็นแล้วก็จะไม่มีคาร์โบเหมือนเดิมนะคะ สั่งไปแล้วนะคะ ก็รอของมาเนาะไว้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาให้ดูกันนะคะ ได้แล้วนะคะนี่ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อเย็นของไมค์นะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน นี่เป็นสเต็กริบอายนะคะทุกคน หมดแล้วนะคะ อิ่มมากทุกคนวันนี้แบบอิ่มมากๆนะคะ ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่าเนาะถ้าใครชอบให้มาทำ challenge กินแบบนี้อีกนะคะ หรือว่าใครอยากให้มาทำ challenge อะไรอีกเนี่ยลอง request เข้ามาได้นะคะ ไว้อันไหนน่าสนใจก็จะลองทำดูเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไมค์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครเลยเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย